ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำบุคคลตัวอย่าง ที่กล่าวถึงบุพกรรมหรือว่าอีกในหนึ่ง เป็นเรื่องราวมาใน ไตรภูมิ เป็นภาคของมนุษย์ เมื่อวันที่แล้วได้กล่าวถึงบุคคล ผู้มีความรู้สึกว่า ความดีความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ แต่ได้ว่าเวลาตายไปแล้วกลับเกิดเป็นคน แต่ว่ากลายเป็นคนที่มีรูปร่างเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น แถมไม่มีลาภสักการะที่เพิ่งเกิดแก่ตนไม่จะขอทานเขาก็ไม่ได้กิน อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเพิ่งทราบ ว่าบาปเขาไม่ทำกรรมเขาไม่สร้าง หมายความว่าเขาไม่ทำไม่ละเมิดศีลห้าจริง แต่ถ้าว่าไม่ได้ส่งเสริมศีลห้า บุคคลที่จะส่งเสริมศีลห้าตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสัพพปาปัสสะกระนัง ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมด กุศลสูปสัมปทาจงทำแต่ความดี สำหรับอานันทเศรษฐีความชั่วไม่ทำแต่ความดีก็ไม่ทำด้วย เพราะว่าคำว่าศีลจะทรงยืนได้เพราะอาศัยเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ ในเมื่อท่านไม่มีทั้งความเมตตาไม่มีทั้งกรุณาทั้งสองประการ เป็นนั้นว่าทานแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่ยอมให้ใคร ศีลถึงแม้ว่าไม่ละเมิดแต่ก็ชื่อว่าเป็นกินเป็นการกินของเก่า บุญที่สั่งสมมาเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะอำนาจทานเป็นปัจจัย ที่เกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยศีลเป็นปัจจัย แต่ชาติสุดท้ายนี้ท่านกินทานกินศีลเก่าของท่านหมดแล้วไม่ทำใหม่ เมื่อตายไปจากความเป็นคนจึงจะต้องไปเป็นคนที่เต็มไปด้วยความทุกขเวทนาอย่างสาหัส คือไม่มีอะไรจะกิน ถ้าไม่ได้องค์สมเด็จพระมหามุนินแล้วโอกาสของเขาจะไม่มีเลย สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำมาเรื่องของบุคคลที่ทำทั้งความดีและความชั่วมาเล่าย่อสู่กันฟัง เพราะว่าในส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว <coughs> นั่นก็คือโคศกเทพบุตร โคศกเทพบุตรนี่เดิมทีนีนามโกตะในโกตุหริกะ โกตุหริกะนี่มีภรรยาอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีลูกเล็กอยู่คนหนึ่ง เมื่อทุพพิกภัยเข้ายากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลในบ้านเมืองที่ตนอยู่ จึงได้พากันหาบคอนนำทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติทั้งหลายเท่าที่พอมี ออกจากบ้านของตนไปสู่เมืองอื่น แล้วก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งในในขณะที่เดินมาในกลางป่า เสบียงอาหารหมด ต้องอดข้าวทั้งผัวทั้งเมียลูกน้องก็ต้องลูกน้อยก็ต้องอุ้ม มาต่อมาเขาคิดว่าลูกน้อยนี่เป็นเครื่องถ่วงการก้าวหน้าคือการเดินทางของเขา ฉะนั้นในโกตุหริกะจึงปรารภกับภรรยา ว่าลูกของเรานี่ควรจะทิ้งไปเสีย ก็ไม่ควรจะเก็บมันไว้เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตัวของเราเองก็มีความลำบากกายลำบากใจอยู่เพียงนี้แล้วอาหารก็อด กำลังก็จะหมดลงไปปล่อยให้มันตายเสียดีกว่า สำหรับภรรยาไม่ยอมเพราะมีความรักในลูกน้อยนี่มาก จึงนำมาลูกน้อยมาอุ้มเสียให้ผัวหาบคอนไปตามกำลัง แต่เดินมาในระหว่างทางไม่มานไม่นานเท่าไรนักความเมื่อยมันก็ปรากฏขึ้นผัวก็รับลูกน้อยมาอุ้ม ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ค่ำ ปรากฏว่าในโกตุหริกะ ปรารถนาจะทิ้งลูกให้มันตายตามยถากรรม จึงปล่อยให้ภรรยาเดินไปไกลทำทีท่าเหมือนว่านั่งถ่ายปัสสาวะลุจาระ บอกให้บรรดาภรรยาเดินไปก่อน สำหรับภรรยาก็ไม่ได้คิดว่าผัวของตนจะคิดฆ่าลูก จึงได้เดินไปเวลามันใกล้ค่ำแล้วเขาจะลูกน้อยวางไว้โคนต้นไม้เอาใบไม้ปิดเข้าไว้ แล้วก็ทวงเวลาเดินไปช้าๆก็จะทันภรรยาก็ไกลแสนไกล เวลาก็มืดค่ำแล้วเมื่อเข้าไปใกล้ภรรยาถามว่าลูกน้อยไปไหน เขาก็บอกว่าเอาวางไว้ที่โคนต้นไม้ ถ้าจะกลับไปหามันก็กลับไปหาไม่ได้เพราะเวลามันค่ำเมียก็จนใจ เป็นอันว่าสองคนตายายต่างคนต่างก็เดินเข้ามาในถึงเขตของบ้านธรรมหาเศรษฐี ในเวลานั้นปรากฏว่าท่านมหาเศรษฐีกำลังบริโภคอาหารอยู่ สองคนมีความปรารถนาจะรับความสงเคราะห์จากท่าน จึงได้ขออนุมัติจากท่านมหาเศรษฐีอยากจะทำงานรับจ้างในบ้านของท่าน ถ้าไม่ได้อะไรมากก็เพียงแต่เพียงว่าได้กินอาหารไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็พอ ท่านมหาเศรษฐีเห็นใจ จึงรับคนทั้งสองไว้เป็นลูกจ้างในบ้านมีค่าจ้างตามสมควร แต่ด้วยว่าวันนั้นยังไม่ได้ผ่านไปขณะที่เขาเข้าไปหาท่านมหาเศรษฐี ท่านมหาเศรษฐีกำลังบริโภคอาหารคือข้าวมัทุปายาตเป็นข้าวที่กษัตริย์และมหาเศรษฐีบริโภค มีราคามาก แล้วท่านมหาเศรษฐีเห็นว่าเขามีความอ่อนแรงคือหิวโหยมา จึงให้คนจัดอาหารมาสองส่วนคือของภรรยาหนึ่งส่วนของนายโกตุหริกะอีกส่วนหนึ่ง สำหรับนายโกตุหริกะหิวมากกินของตนจนหมดภรรยายังไม่กินของตน เมื่อหมดแล้วภรรยาอาศัยที่มีความรักในสามี จึงได้ถามว่าท่านพอแล้วหรือยัง เขาก็ตอบว่ายังไม่พอ นางจึงเอาส่วนของตนนั้นให้กับนายโกตุหริกะ นายโกตุหริกะก็กินอาหารส่วนที่สองเข้าไปอีกแต่ความจริงในระหว่างที่เขากำลังกินอาหาร เวลานั้นท่านมหาเศรษฐีก็กำลังบริโภคอาหาร ท่านบริโภคข้าวมัทุปายาตจะเป็นข้าวดีชั้นเลิศ เมื่อกำลังบริโภคไปท่านมีสุนัขตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งเป็นสุนัขแสนรู้ เวลาท่านกินข้าวไปท่านก็เอาอาหารยื่นให้กับสุนัขไปกินไปด้วยเลี้ยงสุนัขไปด้วยในตัวเสร็จ เป็นอันว่าสุนัขก็กินอาหารที่มีความดีเสมอกับท่านมหาเศรษฐี นายโกตุหริกะเห็นสุนัขตัวนี้คิดว่าสุนัขมันมีบุญกับว่าเรา เราเป็นคนยังไม่มีโอกาสได้กินข้าวดีๆอย่างนี้ จิตใจของเขาก็จับอยู่ที่นางสุนัขตัวนั้น อาศัยที่เขาอดข้าวมาตั้งหลายวัน ไม่ได้บริโภคอาหาร กินเข้าไปจนเกินกำลังส่วนที่หนึ่งของตนหมด ภรรยาเอาส่วนของตนมาให้กินก็กินเสียหมดด้วยความจริงนี่เขาไม่ได้รักภรรยาเขาเลย ถ้าเป็นคนดีจริงๆแล้วก็จะต้องมีความรู้สึกว่าเราก็หิวภรรยาก็หิว อาหารที่ก็นำมาให้ส่วนของเราเราก็กินส่วนของภรรยาภรรยาก็กินมันถึงจะถูก เรียกว่าร่วมสุขร่วมทุกข์ แต่คนอย่างในโกตุหริกะแม้แต่ลูกก็ยังทิ้งให้ตายได้ เรื่องอะไรที่เธอจะห่วงภรรยาเกินไป ความเห็นแก่ตัวเป็นความชั่วของจิต เธอไม่ได้คิดว่าภรรยาเป็นผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา ฉะนั้นเมื่อขณะที่บริโภคอาหารอิ่มเกินไปในพระบาลีที่กล่าวว่าไฟธาตุไปสามารถจะย่อยอาหารได้ ในโกตุหริกะก็เลยผ่านตายลงไปในสมัยที่กำลังนั่งคิดถึงนางสุนัขตัวนั้น อาศัยที่จิตเกาะอยู่ที่นางสุนัขเมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างก็เข้าไปสู่ท้องของท้องสุนัขตัวนั้นเป็นลูกหมาไป เป็นอันว่าคนแท้ๆตายจากคนเป็นลูกสุนัขเข้าไปในท้องสุนัข เมื่อนางสุนัขนั้นมีครรภ์ครบกำหนดก็คลอดบุตรมาเป็นชายเอ้ยไม่ขอโทษเป็นตัวผู้ คลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้เป็นสุนัขแสนรู้ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าตายจากคนมาเป็นสุนัขความรู้สึกในสภาวะของมนุษย์ยังมีอยู่มาก ที่ยังไม่ต้องไปทนทุกขเวทนาในนรก หากว่าจะถามว่าปล่อยให้ลูกตายทั้งคนนี่ไม่บาปหรือก็ตอบว่าบาป ถ้าหากว่าท่านจะถามว่า บาปทำไมจึงไม่ตกนรก อันนี้ต้องดูพระบาลี ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม นั่นก็คืออาศัยจิตใจของเขาเวลานั้นจับใจที่ที่นางสุนัข จิตมันเลยพุ่งเข้าไปสู่ในท้องของนางสุนัขแทนที่จะพุ่งลงนรกไป เป็นอารมณ์เบาไปนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังดีกว่าเกิดเป็นสัตว์นรก สำหรับภรรยาของเขาเป็นนั้นว่าในสมัยนั้น ท่านอาคหบดีและท่านมหาเศรษฐีมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เวลาออกพรรษา ท่านก็มาได้มาโปรดท่านมหาเศรษฐีวันจะเข้าพรรษาท่านก็ลากลับ สำหรับภรรยาของโกโตหริกะก็มีโอกาสได้เลี้ยงดูพระปัจเจกพุทธเจ้า โดยอาศัยการรับใช้ท่านมหาเศรษฐีด้วย บางคราวที่ท่านมหาเศรษฐีให้ค่าจ้าง นางก็พยายามออกทรัพย์สินต่างๆเท่าที่จะเพึงมีทำอาหารถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือร่วมหุ้นหมายถึงความว่าเมื่อเจ้านายใช้ไปซื้อของ นางก็เอาเงินของนางผสมเข้าไปด้วยซื้อของถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นอนุว่ามันนางตายจากคนชาตินั้นก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า ซึ่งมีจริยาตรงกันข้ามกับโคโตหริกาผู้เป็นสามี สามีเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะอาศัยจิตที่มีความมุ่งมั่น ว่านางสุนัขตัวนี้มันมีบุญ ได้กินอาหารเสมอกับท่านมหาเศรษฐีจิตไม่เกาะอยู่ตรงนี้ ครั้นเมื่อสุนัขตัวนั้นเมื่อโตขึ้นแล้วก็กลายเป็นสุนัขแสนรู้เพราะเกิดจากคนมาเป็นสุนัขรู้ภาษาคนได้ดี เวลาที่ท่านมหาเศรษฐี จะไปรับพระปัจเจกพุทธเจ้า เธอก็ไปด้วยวันใดที่พระปัจเจกท่านมหาเศรษฐีไม่มีโอกาสเธอมีธุระมาก ก็ใช้เจ้าสุนัขตัวนี้ไปรับพระปัจเจกพุทธเจ้าแทน เวลาที่มันไปรับไปถึงหน้ากุฏิก็เห่าบ้างหอนบ้างเป็นการให้สัญญาณ เรียกพระปัจเจกพุทธเจ้ามา เวลาถึงพุ่มไม้ใดที่ท่านมหาเศรษฐีเกรงว่าสัตว์ร้ายจะมีอยู่ จะทำลายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม้ตีในพุ่มไม้นั้นส่งเสียงดังๆเพื่อเป็นการขับไล่สัตว์ร้ายที่ยังไม่อยู่ให้หนีไป เจ้าสุนัขตัวนั้นมันจำได้พอไปถึงพุ่มไม้ตัวนั้นมันก็เห่าบ้างหอนบ้างกันโชกบ้างเพื่อเป็นการขับไล่ ในการบางครั้งพระปัจเจกพุทธเจ้าจะลองใจ จึงได้พยายามเดินให้มันเลยทางที่จะเลี้ยวเข้าไปเจ้าสุนัขสันรู้มันก็วิ่งไปขวาง เมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็เอาปากคาบสบงเดินเดินให้เข้าทางจูงให้เข้าทาง นี่เป็นอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องยอมแพ้มันทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าไม่เดินตามมันสบงหลุดแน่ อาศัยที่เจ้าสุนัขตัวนี้มีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก เวลาที่เข้าพรรษาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ลาท่านมหาเศรษฐีไปยอดภูเขาคันธมาศ ขณะที่ท่านเหาะไปเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความอาลัยรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า เห่าบ้างหอนบ้างแสดงความอาลัยรักแสดงความเสียใจที่พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านจากไป พอพระปัจเจกพุทธเจ้าลับตาไปเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ขาดใจตาย ตอนนี้อาศัยที่เธอตายเพราะจิตใจจับในพระปัจเจกพุทธเจ้า อย่างที่บรรดาพวกเราเราพุทธบริษัททั้งหลายเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน หรือธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน ที่เราตั้งใจเจริญพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ดี ก็ชื่อว่าพวกเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เรารู้ว่านั่นท่านเป็นพระ เรารู้ว่าธรรมะที่เราปฏิบัติเป็นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา เรารู้จักการรักษาศีล เรารู้จักการให้ทาน เรารู้จักการเจริญภาวนาเราดีกว่า เจ้าสุนัขตัวนั้นมาก เมื่อเราก็รู้จักคุณพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทำจิตให้ผ่องใส รวมความว่าใจของเราสะอาดกว่าสุนัขตัวนั้นเยอะเพราะเรารู้ ความจริงสุนัขตัวนั้นมันไม่รู้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระ เพียงแต่เพียงว่าทราบว่าคนโกนหัวห่มผ้าเหลือง แต่ว่าเป็นคนที่ใจดีเจ้านายก็มันรักมันก็รักด้วย อาศัยที่เจ้าสุนัขตัวนั้นมีจิตใจผูกพันในพระปัจเจกพุทธเจ้ามีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า นึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ เมื่อท่านหายไปมันก็ขาดใจตาย ในเมื่อมันขาดใจตายเพราะอาศัยจิตใจที่จับในพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ไปเกิดเป็นเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานเป็นที่อยู่อาศัยมีนางฟ้าเป็นบริวาร แต่จะไปรวมกับภรรยาหรือไม่บาลีไม่ได้กล่าว คงจะไม่รวมเพราะไปกันในคนทัศนะ ภรรยาไปในฐานะที่เคยมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้าร่วมบุญร่วมกุศลด้วย กับท่านมหาเศรษฐีนางช่วยท่านแรงนางช่วยทั้งทรัพย์สิน ช่วยการปฏิบัติวัฏฐาพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยความเคารพอานิสงส์ของนางดีกว่า คงจะไม่ได้ไปรวมกัน ครั้นเมื่อเวลาที่ในสุนัขตัวนั้นไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานเป็นที่อาศัยมีบริวารแวดล้อม ท่านกล่าวว่าเสียงของเธอดัง เวลาพูดธรรมดาธรรมดาในเสียงดังไปถึงหกสิบโยชน์ ในเวลาพูดเต็มที่เสียงดังก้องดาวดึงส์ นี่เป็นอันว่าคงจะเป็นเทวดาที่บรรดานางฟ้าและพระอินทร์และเทวดาทั้งหลายรำคาญมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าที่เขาเกิดเป็นเทวดาได้เพราะมีใจเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้ามีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ประการหนึ่ง อาศัยเสียงของเขาที่ดังมากกว่าเทวดาทั้งหลาย มีกังวานแจ่มใสก็อำนาจที่มีการเห่าการหอนให้สัญญาณกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ว่าเวลานี้เขามารับ นี่เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีบุคคลบางคนว่าสัตว์เดรัจฉานทำบุญไม่ได้ ถ้าเรามาดูเรื่องนี้กันเราจะเห็นว่าสัตว์เดรัจฉานก็ทำบุญได้ นี่เรื่องหนึ่งก็ได้แก่ช้างเอราวัณเทพบุตรของพระอินทร์ ในสมัยที่เป็นมาฆคมานพ เวลานั้นช้างของท่านก็ทำบุญได้เหมือนกันช้างตายจากความเป็นช้างไปเกิดเป็นเอราวัณเทพบุตร อันนี้เป็นอันว่าเราก็เข้าใจกันได้ว่าสุนัขก็ทำบุญได้ ต่อมาเมื่อสมัยสมัยศาสนาองค์สมเด็จพระจอมไตรองค์นี้ทรงอุบัติขึ้น สำหรับภรรยาของเขามาลูกมาเกิดเป็นลูกอนุอนุเศรษฐีมีเงินประมาณสี่สิบโกฏ เพราะอาศัยบุญของนางที่ได้เลี้ยงมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า เอาเงินเล็กน้อยเข้าหุ้นเข้าส่วน กับเจ้านายถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า สำหรับโคศกเทพบุตรจุติลงมา ก็มาเกิดในท้องของหญิงแพทย์สยา คือหญิงโสเภณี ตามธรรมดา หญิงโสเภณีนี่เขาไม่รักลูกผู้ชาย ทั้งนี้เพราะอะไรถือว่าลูกผู้ชายไม่สามารถจะสืบตระกูลเป็นหญิงโสเภณีได้ เมื่อออกมาแล้วเขาก็นำไปทิ้งไว้ ทิ้งไว้กลางแจ้งในป่าข้างใกล้ไม่ก็ไม่ไกลทางนัก เวลานั้นปรากฏว่าแร้งกอละกาเข้ามารุมจะจิกกินคิดว่าก้อนเนื้อ แต่ท่านกล่าวว่าได้เดชะบุญบารมี ในสมัยที่เขาเป็นสุนัข เขามีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลาที่ถึงพุ่มไม้สำคัญที่เจ้านายเคยไล่สัตว์ร้าย เขาก็เห่ากันโชคเป็นการไล่สัตว์ร้ายเพื่อไม่ทำลายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านบอกว่าอานิสงส์ส่วนนี้เป็นเหตุป้องกันไม่แร้งละกาทั้งหลายเหล่านั้นกัดกินเขาได้ ก็ว่าดีในตอนเช้าวันนั้นท่านมหาเศรษฐี ขอโทษท่านมหาเศรษฐีในเมืองนั้นมีกำลังตั้งครรภ์อยู่ ถึงเวลาจะเข้าเฝ้าพระราชา จึงได้เดินไปเพื่อจะเฝ้าพระราชาพอดีพบกับท่านปุโรหิตผู้เป็นอาจารย์ของพระราชาเดินทางมาร่วมกัน มาพบกันเข้า พระจึงได้ถามว่าอาจารย์เมื่อคืนนี้มีเหตุอะไรเปิดเกิดขึ้นมาหรือเปล่า ท่านปุโรหิตก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ดาวสำคัญปรากฏ เด็กคนใดเกิดเมื่อตอนเมื่อคืนนี้หรือเมื่อตอนเช้าวันนี้ เด็กคนนั้นจะได้เป็นมหาเศรษฐีประจำประเทศ จะเป็นเศรษฐีใหญ่ ความจริงท่านมหาเศรษฐีคนนั้นเห็นว่าภรรยาของท่านก็ท้องไส้ใกล้จะออก จึงได้ส่งคนใช้ไปถามให้ไปดูว่าภรรยาของตนคลอดบุตรแล้วหรือยัง เมื่อคนใช้กลับมาก็บอกว่าภรรยายังไม่ได้คลอดบุตร ท่านก็คิดในใจว่าหลังจากการเฝ้าพระราชาแล้ว เราจะพยายามแสวงหาเด็กที่เกิดในวันนี้ เช้ามืดวันนี้ท่านได้มาจะเลี้ยงไว้เป็นบุตร เป็นอนุว่าเมื่อเวลากลับไป ท่านก็ใช้หญิงคนใช้คนหนึ่งมีนามกาลีให้กาลีนี่ไม่ใช่เลวทรามนะกาลีนี่แปลว่าดำ ให้นางกาลีสาวใช้ไปดูว่ามีคนที่ไหนบ้าง ลูกชายใครที่ไหนบ้างเกิดในวันนี้ นางกาลีก็ได้ทราบว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดในวันนี้ แต่ด้วยว่ามีใน มีบุคคลบางคนเขาเห็นว่ามีชาวบ้านมาทิ้งไว้จึงเก็บไปเลี้ยง มาแจ้งกับท่านมหามหาเศรษฐีทราบ ท่านมหาเศรษฐีก็มอบเงินหนึ่งพันกหาปณะคือสี่พันตำลึงหนึ่งพันตำลึงนั่นก็สี่พันบาทสี่พันเหรียญสมัยนั้น มอบให้แก่นางกาลีบอกเธอ จงเอาเงินพันตำลึงนี้ไปให้เขานะ แล้วก็รับเด็กคนนั้นมาเราจะเลี้ยงเป็นบุตรของเรา ไปอันอันว่านางกาลีก็ทำแบบนั้น เมื่อเขาท่านมหาเศรษฐีรับเด็กนั้นมาแล้วความจริงเขาไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยงเด็ก คิดว่าจะฆ่าเด็กเพราะเด็กคนนี้มันเกิดมาเพราะเนื่องในแย่งในความเป็นมหาเศรษฐีในลูกของเขา นี่อารมณ์ริษยาของธรรมหาเศรษฐีเกิดขึ้นมาทั้งๆที่เด็กคนนี้ยังไม่ทำอะไรให้ยังพูดไม่เป็น ท่านกล่าวว่าเป็นกฎของกรรม ในสมัยที่เด็กคนนี้เกิดเป็นนายโกโตหริกะ ที่ทิ้งให้บุตรของตนตายในป่า จึงได้มาปรึกษากับนางกาลีว่าเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้ มันจะแย่งความเป็นใหญ่ในตำแหน่งมหาเศรษฐี ขอให้นางกาลีนำเด็กคนนี้ไปวางไว้ที่ปากคอกของวัว วัวควายของท่านมหาเศรษฐีมีนับร้อย และมีคนเลี้ยง เวลาเช้ามืดกลับปล่อยก่อนที่เขาจะปล่อยวัว ให้เอาเด็กคนนี้ไปวางไว้แล้วก็ใบไม้กลบ เมื่อมีความประสงค์ให้วัวมันเหยียบตาย ไม่ทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะกรรมมันเข้ามาสนองกรรม แต่วันนี้เหยียบไม่ทันเพราะเวลามันหมดเสียแล้ว เอาไว้ฟังกันไปต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน สำหรับต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายเตรียมตัวเพื่อเจริญพระกรรมฐานได้ขอโอกาสนิดหน่อย